เรียบร้อย <laughs> เอ๊ะมันบิงมันฟิวมาเจอข้างหลังเราพอดีนะครับเจอเราเลยจับตอกซะเรียบร้อย ลุยต่อครับบอกเลยว่ากดรัวๆหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop โย what's up ดีไปรุ่นเมกาดีไปรุ่นดูไบดีไปรุ่นชานไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะท่านผู้ชมนะมีเล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC เลยนะจ๊ะน้องๆมาว่าคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับวิธีการดาวน์โหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเด้อคนดูเด้อวู้ฮู้มาเราจะมาลุยสักหน่อยละกันวันนี้พี่จะมาเล่นแบบเก็บstat รายวันนะหรือว่า quest รายวันนะครับน้องๆ ก็ไม่มีอะไรมาคนดู มาเว้ยมาเว้ย เซเซอาเจนาโบนาโมนาเทกะปะกะปะตูปะตะโตดิสเวเฮลา มาเลยครับน้อนๆ เจอกับล็อบรุจีล็อบรุจี ล็อบรุจีอย่างนั้นเหรือนี่นี่นี่ นี่ สวย เอาเว้ยเอาเว้ยกูตึง นี่นี่สวยติดตันดิ สวยครับเป็น combo เป็น combo สวยบากายเล่ โดดเหยียบนี่โอ้ยโอ้โหโดนแล้วคนดู บากะ สวยนี่แน่โดนนี่ ปาดมิติครับ อีกรอบหนึ่ง เอาเว้ยเอาเว้ย เข้าไวออกไวครับนี่แน่เป็นไงล่ะเรียบร้อยโคตรตึงเนี่ย มาดิครับมาดิครับใครรู้ว่าเก่า รู้ว่าเก่าว่าเข้ามา บากะนี่เนี่ย สวยครับบากะเยเล่นี่ สวย สับหนึ่งสับสองสับสาม พูดอีกทีนึง หนวดขาวนี่โหดอยู่นะคนดูนะสำหรับผมเนี่ย โหดจัดเลยแหละคนดูบอกเลย แต่ว่าชิกิก็โหดนะคนดูนะชิกิแม่งโคตรโกงอ่ะผมบอกเลย แต่ผมฝึกเล่นหนวดขาวจนโหดแล้วนะตอนนี้ รอซื้อแค่ไคโดกับเกียร์5นะครับ ว้า สับสวยบาไกเลย อุ้ยโอ้โห นี่แน่ เรียบร้อย ไอจินเบก็โหดนะจินเบเนี่ย แต่ผมยังขาดโดฟามิงโก้นะครับ ตัวโดฟาอุ้ยอุ้ย นี่ มาดิ สวยครับ กระแทก มาว่ะมาว่ะนี่ โดนบากายาเล่ เอาดิเอาดิ โอ้ยโอ้โหโดนมันพลังมนุษย์เงือก สับให้โดนก่อนคนดู โดนอยู่โดนอยู่ สวย เรียบร้อยฮะ จบเกมชิวๆเป็นสิวได้ไง เอเอเซเดโกดาโบดาชิกาบะกบะตะปูตะปูกูดิสเวเฮนาเอนามันตะกบะตะตนบูชิปอชิปะจูตุรุชิปอชิปะจูรุบี ก็ตรึงก็ตรึงเฮ้ยโอ้โหรอบนี้เจอตัวโหดนะครับคนดูนะ แชงคูสนะครับกับโอดินแล้วก็ คาตาคุรินะครับคาตาคุริก็โหดนะคนดูผมบอกเลยแต่มันอยู่ที่คนเล่นแล้วแหละ สวยนี่โอ้โห สวยครับ โอ้ย skill ไม่ได้ทำไมเราโดนฟันแล้วเมื่อกี้กด skill ไม่ได้ บ้ากะ นี่ สวยครับโดน โอ้ย อย่างเงี้ย นี่นะครับสวยโดน หวดโคตรตึง มาดิ หลบครับอุ้ยโหนึกว่าหลบโดนไอ้หลบได้ <laughs> ว้า เรียบร้อยเลยนึกว่าหลบได้นะเมื่อกี้นี่ มาดิมาดิ แวง นี่นะครับ สวย บุ้ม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  นี่เรียบร้อย จบเกมโคตรไวโคตรตรึง ว้าว รอดูโอดิน อุ้ยโหนึกว่าโดนนะคนดูเมื่อกี้นี้ ฮะ โอ้ skill มันเร็วมากเลยนะนี่ เอาเว้ยเอาเว้ย โดนโอดิน สุชาลังงี นี่แน่นี่แน่ โดนโดนโดนสวย แหวง อู้สวยครับ โดนนี่แน่โอ้ยโหไม่โดนได้ไงวะนี่เตะก่อน โดนคูโวชัยนาย นี่ บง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  สวย นี่แน่ครับเรียบร้อย <laughs> อย่านะครับอย่านะครับ สวิง สวิงสวยครับ บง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  อย่าเด้ออย่าเด้อ โอ้โห โดน skill 3มันได้เลยเหรอ โอ้กูตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้เกือบตายคนดูโดนชุดนี้ บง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  ต้องใช้ความไว สวยโอ้ อาซิเคโด ไอ้นี่น่าจะเป็นงานอยู่นะคนดูผมบอกเลย นี่เลยครับสวย เรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหลง skill 3เลย มึงก็เวอร์นะมันเก็บมาจากไหน skill 3ทำ damage เท่ากันเลย เวอร์จัด โดน โดน แหวงโดน ไม่มีทางหลบได้ อ้าวโดนนั่นน่ะ เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> เอ๊ะมันบิงมันฟิวมาเจอข้างหลังเราพอดีนะครับเจอเราเลยจับตอกซะเรียบร้อย ลุยต่อครับบอกเลยว่ากดรัวๆ ตุ่มจะชะตุ่มจะจะตุ่มจะจะ มา เอ้ยผมว่าถ้าเล่นตัวใครดูน่าจะโหดอยู่เหมือนกันนะ นี่เนี่ยได้บวกกันแล้วดินี่เลยครับสวยอู้ อะไรเหรอ น้อง อะไรเหรอน้องว้า ตอนแก่กับตอนหนุ่มเจอกันคนดู นี่ สวย ปุ้ง โอ้ย โอ้ย โหดอยู่นะโหดอยู่นะนี่ เป็นงานอยู่ โดนนี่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  นี่เป็นชุด เป็นชุด เกือบตรุย มาเว้ยมาเว้ย สวย เอาดิเอาดิ สวยนี่ดิ โอ้ย นี่อุ้ยโหเมื่อกี้นี้ถ้าผมกระโดดสักหน่อยนะได้แล้ว ไม่ค่อยเห็นนะคนเล่นโดรฟามิงโก้นะครับนานๆทีจะเจอนะ สวย นี่เลยครับอู้ เรียบร้อยเลยคนดู บ้ากะ ว้าวอันนี้เป็นงานอยู่นะคนดูผมบอกเลย สวยโดนนี่เอ้ย เตะครับ โอ้ย skill มันนี่นะ นี่เลยครับ นี่เลยครับสวย นี่เลยครับสวย โดนสู้ สู้ แหวง เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ นี่ นึกว่าจะไม่โดนมาโถเอ้ย อุตส่าห์ปาดเป็นคลื่นไปนะถ้าพลาดนี่เหงาเลยนะบอกเลย แหวง นี่นะครับสวย โอ้เรียบร้อยกูตาย
終わらせに来た。
ไม่ใช่ไม่ได้สกิปมันเลยนะ เอาดิเอาดิ นี่เลยครับรูดเลยดิครับ ต่อดิครับ มาดิมาดิ นี่เลยครับสวย อุ้ย นี่เลยครับสวย เอาดิ โดน โดน ระบบต่อเนื่อง นี่เด้ นี่เด้ครับเป็นไงได้แรกได้แรก สวยมึงตายแล้วกูบอกเลย ว้าว โกตรึงโกตรึง เอาว่ะเอาว่ะ แล้วพอเก็บของซะหน่อยนะคนดูนะโอ้โหลืมต้องกดออก อ่า easy take it easy เซเซอาโซเซโซบาโชดาโปปะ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 กูดปุตูวิสเวเฮนาเอนมันตะกะปะตะปะโจเนปอยชีปอยเดตุชาดาลาโด โอเคเก็บของชิวๆครับ เรียบร้อยครับคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะไปโหลดไปเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างอยู่เป็นในคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้วิโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง